ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านและสวนตามเคยครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศแสนอบอุ่น ที่ปลายขอบฟ้าของทุ่งนาอันเขียวขจี ที่นี่คือสวรรค์เล็กๆ ของผู้ที่โหยหาความสงบ และธรรมชาติอย่างแท้จริง ลองดูสิครับ เถียงหลังน้อยที่สร้างจากวัสดุธรรมชาติ กลมกลืนไปกับสิ่งแวดล้อมอย่างลงตัว หลังคามุงจากที่คุ้นตาให้ความรู้สึกถึงความอบอุ่นแบบบ้านไทยโบราณ ยามเช้าแบบนี้มีควันโขมงพวยพุ่งออกมาจากเตาข้างบ้าน ชวนให้จินตนาการถึงกลิ่นหอมของข้าวต้มร้อนๆ ที่กำลังหุงหาอาหารเช้าแสนเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสุข ด้านหน้าบ้านเป็นแปลงผักสวนครัวเล็กๆ ที่จัดสรรพื้นที่ได้อย่างน่ารัก พืชผักหลายชนิดแข่งกันอวดสีเขียวสดใส แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนดิน และน้ำใจของเจ้าของบ้านที่ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ถัดจากแปลงผัก คือร่องน้ำเล็กๆ ที่ทำหน้าที่เป็นทั้งคูน้ำและเส้นทางสัญจรทางน้ำในชีวิตประจำวัน สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตแบบพอเพียง ที่พึ่งพาธรรมชาติเป็นหลัก แต่ไฮไลท์ของภาพนี้ไม่ใช่เถียงหลังน้อย หรือแปลงผักสวนครัวนะครับคุณผู้ชม ลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้าสิครับ ฝูงนกที่กำลังบินกลับรัง ในยามอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้า เหมือนเป็นสัญญาณบอกว่า วันใหม่กำลังจะเริ่มต้น แสงสีส้มและสีเหลืองทองที่สาดส่องลงมาบนทุ่งนาสีเขียว ทำให้ภาพนี้ดูมีชีวิตชีวา และเต็มไปด้วยพลังงานแห่งความหวัง ถ้าเปรียบเทียบสถานที่แห่งนี้กับบ้านในเมืองใหญ่ ที่นี่คือความสงบที่แท้จริง เป็นบ้านที่สร้างจากหัวใจ ไม่ใช่จากอิฐและปูน เป็นสวนที่สร้างจากความรักในธรรมชาติ ไม่ใช่การจัดแต่งตามกระแส และเป็นชีวิตที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมสุข จนอยากจะตะโกนดังๆ ว่า บ้านและสวนในฝันคือที่นี่นี่เอง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการบ้านและสวนในวันนี้ครับ สวัสดีครับ